สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง BTCP และ BTCL หลายท่านคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า BTCP และ BTCL นั้นคืออะไร BTCP และ BTCL นะคะเป็นงานภารกิจที่เตรียมความพร้อมในเชิงปฏิบัติสำหรับศิษยาภิบาลและก็ผู้นำนะคะ เพื่อที่จะให้คริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยมีการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณและก็เกิดผล โดยการที่เตรียมความพร้อมจากศิษยาภิบาลและผู้นำค่ะ BTCP และ BTCL เป็นหลักสูตรสากลที่ถูกออกแบบเพื่อฝึกอบรมพระคัมภีร์ขั้นพื้นฐาน ให้กับศิษยาภิบาลและก็ผู้นำ โดยที่ไม่ยึดคณะนิกายใด ๆ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับศิษยาภิบาลและก็ผู้นำในด้านความรู้พระคัมภีร์ที่ถูกต้อง และก็ทักษะการรับใช้ต่างๆ เพื่อพวกเขาจะนำพระวจนะพระเจ้าเนี่ยมาใช้อย่างเหมาะสม และก็เกิดผลในที่ที่เขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเทศนา การสอนและก็การให้คำปรึกษาและก็คำหนุนใจต่างๆ จุดประสงค์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวศิษยาภิบาลแล้วก็ตัวผู้นำเอง ที่เมื่อผู้เรียนจบหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง มีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านความคิดคำพูดและก็การกระทำ ถ้าพูดถึงการเรียนพระคัมภีร์ เราก็จะนึกถึงการเรียนในโรงเรียนสอนพระคัมภีร์ หรือว่าสถาบันพระธรรมต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่สำหรับผู้เข้าอบรมหลักสูตร BTCP และ BTCL แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่เคยผ่านโรงเรียนพระคัมภีร์มาก่อน หรือว่าโรงเรียนฝึกหัดผู้รับใช้มาก่อน ฉะนั้นบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าอบรมหลักสูตรนี้ได้ค่ะ